สวัสดีค่ะ เอ่อจาก channel งานประดิษฐ์และงานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ ก่อนที่จะทำ channel นี้ ตัวพี่แอ๋วเองมีความตั้งใจว่า ถ้าพี่แอ๋วทำช่องนี้ขึ้นมาแล้วมีผู้ติดตาม ห้าพัน คนขึ้นไปเนี่ย ก็จะออกมาพูดคุยแล้วล่ะว่าขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม สำหรับคนที่ติดตามมาตั้งแต่แรกเลย ก็จะมีบอกว่าหนูติดตามมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันลึกๆแล้วมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยคนที่ชอบงานเหมือนเราก็มีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะตอนแรกก่อนที่จะทำช่องก็ตัดสินใจนานเหมือนกันว่าเฮ้ยจะมีคนชอบงานที่เหมือนเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ช่องที่พี่แอ๋วทำเนี้ยส่วนใหญ่จะใช้เข็มโครเชต์เป็นหลัก ส่วนด้ายที่ใช้ก็จะเป็นอาจจะเป็นด้ายขนแกะมั่ง อาจจะเป็นด้าย summer มั่ง อาจจะเป็น ไหมพรมบ้าง ตามตามนี้นะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอบคุณ ก็คือขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ดีๆ หรือว่าพี่แอ๋วถือว่าบางคอมเมนต์เป็นคำแนะนำแนะนำดีๆนะคะ ซึ่ง ถ้าเราไม่ออกมาทำเราก็จะไม่รู้เลยว่าบางครั้งเนี่ยการสอนที่สอนตรงนี้กับไอ้สอนอย่างเงี้ยมันลักษณะการสอนซึ่งมันแตกต่างกันมาก พอเวลาเราทำปุ๊บมันไม่สามารถที่จะกลับกลับไปแก้ได้นะคะ เพราะไอ้สิ่งที่ทำไปอ่ะคือมันอัดวีโอแล้วมันก็ถักเลยไปเลย พอมาถึงอีกคำถามซึ่งมันเป็นคำถามว่าบางคำถามครูคะเอ่อ ไอ้เสื้อตัวเนี้ย ถักกี่โซ่ บางครั้งครูก็จะบอกเออบางครั้งพี่แอ๋วเองก็บอกว่า ด้วยความที่มันเยอะนะคะพี่แอ๋วก็จะจะลืมเหมือนกันก็จะบอกว่าอย่าโกรธนะคะ ถ้าจะบอกว่าหนูย้อนกลับไปดูวีโอนะคะ หนูย้อนกลับไปดูวีโอนะลูกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วจะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะที่บอกว่าเออหนูอยากทำแต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะไปซื้อได้ หนูไม่รู้จะไปซื้ออุปกรณ์ที่ไหน อันนั้นก็มันก็เป็นความคิดในอนาคตที่ว่าอีกต่อต่อไปนะคะวิดีโอคลิปหน้าที่เราจะมาพบปะกัน พี่แอ๋วเองก็อาจจะมาแนะนำในเรื่องของ วัสดุนะคะได้ไหมที่ใช้ นะ นอกจากนั้นพี่แอ๋วก็จะแนะนำในเรื่องของแหล่งที่จะซื้อนะคะ ตอนนี้ความตั้งใจเลยก็คือว่า กำลังดูในเรื่องของของด้ายอยู่นะดูในเรื่องของด้ายวัสดุอุปกรณ์หรือว่าอะไรอื่นๆที่สามารถที่จะมาแบ่งปันหรือมา จะเรียกว่าอะไรอะมาแบบ ถ้าใครอยากจะทำเสื้อตัวนี้เอ่อก็สามารถที่จะซื้อวัสดุอุปกรณ์หรือว่าอะไรได้จากทางพี่เอาเลย มันจะก็จะได้ง่ายนะคะ อันนั้นเป็นเป็นความคิดที่เอ่อวีโอ คลิปหน้าเราอาจจะมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่วิดีโอชุดนี้พี่อ๋อต้องขอขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาติดตามนะคะ หลายๆคนที่แวะเข้ามาเเยี่ยมชม ช่อง Channel ช่องหรือ Channel ที่พี่อ๋อได้ทำนี้นะคะ ถ้ามีข้อคำถามหรือมีอะไรที่ เอ่อเป็นสิ่งที่แนะนำหรือว่าเป็นสิ่งที่คอยเอ่อเป็นคำถามหรือว่าเป็นอะไรอะเป็นสิ่งที่อยากจะให้พี่เอาเอ่อสอนในเรื่องใดๆ ลองคอมเมนต์มาข้างใต้วิดีโอได้นะคะ ถ้าสิ่งไหนที่พี่เอาสามารถที่จะ เอ่อ จะเรียกว่าไงอะเรียกว่าตอบสนองเนาะ ได้ พี่อ๋อก็จะยินดีนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอชุดหน้าๆนะคะวิดีโอชุดนี้อาจจะติดขัดขุกๆขักๆมั่งด้วยความที่แบบยังไม่ได้เคยเจอพบปะ <laughs> พบปะที่จะต้องออกสื่ออย่างเงี้ยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ